มาเอามาให้แม่ทั้งเบิ่งลูก
อ้าว มาซื้อบักกล้วยน้ำเพิ่นพี่น้อง ใช่ไหม
ข้าวหมาก
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน
หวีละซาวหมากพู้น
นี่เดียวค่ะข้าวหมาก
โอ้ยจะแพงจะแพง
อ๋อ
อ้าวน้องหลีเอามา
มะเขือเอาบ่มาเนี่ย
เอาเดี๋ยวสิไปเบิ่งเอาเอา
หืม มะเขือ
เอาอยู่
โอ้ยน้ำเป็น
มันแก่แล้วยัง มีหมากแก่แล้ว
เอาไว้อยู่เอาไว้เอาไว้นะ
ห้ามได้คู่ได้มันชุบหรือยังนะ
อืม เอา
มะเขือ
เพิ่นเอาอีสัง
ว่างอีคอยว่างอีคอยตามเบิด
ว่าจะไป ใครลง
โอ้ น้องหลีจะไขเบิ่งแล้วพี่น้อง
เนี่ยอยู่ที่ใช้
นี่เดียวหายแล้วข้าว
คือว่ามีสองหวีคือว่า เด่นนะกระเรื่อง
เอาเมื่อหาเครื่องอย่างเดียว กูเอาเอาคุณล็อกมากูเอาผี
เออ
ปอ
อ่า
ด
กล้วยเนาะ
มันมีจักหวีซะรวมเบิดน่ะ
เออ
สิบเอ็ดวี
สิบเอ็ดหวี
มีคนมาให้
เล็กสี่หน่วยเอกสี่วีเราผิด
อืม
ขาดสี่หน่วย
ใส่ท้องยางมาหาเครื่องอย่างเดียว มันจะลืมห้องเรื่องสองสาม
เนยจุ๊บนี่ป่ะ กินวีนี่มันจะซุกแห้ง
อีขาแผล
มึงกินได้ผ้าแผลจะได้ลูกผ้าแผล
อย่ามัน
เดี๋ยวมาสิกินนี่
<laughs> ผ้าแผลอะไรเนาะ
<laughs> สิได้รู้ว่าแปด
เอาใส่กระสอบรถของชูน่ะ
เฉพาะอีพออยากกินอยากกินกับเธอ
อืม
ไปหาเอาหมกเกลือให้ผม มาคือก็เสียหยาพวกลูก
เอาครับ
อืมบ่อยากอิ่ม
คน
นะ มันจะให้วิธียังแล้วเนย
อ้าว ก็บ่ถามก่อนชีวิตก็ได้
มันจะหามาให้กัน ให้เขากินหน่อย
สบายดีป่ะลุงนี่กว่าเนย
ไผเว้าแนวใส่
สบายดีป่ะลุง
โดย บางนาวเพิ่นเริ่มเป็นแล้วเนาะ
อืมหมาน้อยก็มีอยู่หมาหาก็เป็นดอกก็มี
อืม
มะเขือก็เอามาให้เพื่อน
กล้วยน้ำว้าพี่น้อง ไปเฮ็ดกล้วยบดซี่กิน
เอาใส่ถุงพุ่นถุง
หืม
เลาใส่กระสอบมาให้เบิดสี่
เดียวไว้ใส่ให้เพื่อน
เลาให้สี่หวีพู้น
ถ้ายังก็บ่เห็นกระจกเอาวิธีมันคือออก
อืม แม่นางฮักเลย
เดี๋ยว มันหัก
เออแม่ เห็นนะเห็นกล้วยบดทีนะแบบ
เอาก็เอากล้วยไปวัดแล้วก็ให้ยายพ่อบวชให้
อืม
แม่นบ่แม่
อืม
<laughs>
แม่นด้วยเลย
บ่แม่น
เลย
กะทิ น้ำตาล ใส่ลายค่ะ
มาหาเพื่อนนะสองมือ
ตัวตัวน้ำเฮานี้
หมอ
เออ อืมพอดีแล้วเมื่อแวะหายเลย ได้กล้วยซีวีพี่น้อง
ป้าเสือผมเลย
ไปไปเอามือเบิ่งเครือใหญ่พี่น้อง
อืมเออลูก
ปะ
เออสุด
เลาพาไปเบิ่ง
มาเก็บไม่เจ้า <laughs> เบ็ดเอาของเราสบายดีเด้อพี่น้องมาบ้านน้องหลี มาบ้านน้องลี
มาบ้านน้องหลีเด้อเรือนหลังนี้มาบัดนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
อืม ในสำนีก็ดีแต่เนาะพี่น้องเนาะ
เราก็บ่อยากได้หลังใหญ่ดอกพี่น้องก็อยากได้ส่ำนี้แหละแต่ว่าอยาก
นี่ได้ก็ได้สำนี
ให้มันยาวกว่าอีกจักห้องหนึ่งหั้นนะ
อืมนอนตีกู
พอดีงาม
อืมเรามาลากินของเราบุ้ง
ไม่ใช่เนื้อ อยากกับคนไป
นักกะทุน เออเราก็ปลูกผักเลยเด้อ
อืม อากาศเราก็งามงาม
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาบิดให้ตัวใดส่ำใดมันแก่มันยังอ่อนเรารู้จักเบิด เอาอีกแล้วอีหยังอีกแล้วพี่น้องเอ้า
น้ำใหม่มาห้องใหม่มันหนัก
โพดโพดโพดแสง
อย่าเหยียบผักเราเด้อ
จะเบิ่ง
เนี่ยนี่แล้วเกิดง่าย
จะเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆดูค่ะพี่น้องปลากำก็ยังบ่หุบผู้ ปลา ทุนหน่วยบักใหญ่หนึ่งโอดโสดผู้
จะมาแล้ว
อืมอืม
นี่
เห็นบ่พี่น้อง ทางพี่ก็มีได้พี่น้องเอ้ย ไป ป้าบางนี้แห้งกันใหญ่ ป้าจริงเขาเป็นไงใหญ่
มันก็แซ่บอยู่เด้อแหละไปอันนี้อันกิน
อืมใครมาบ่แซ่บแซ่
เหนื่อยนะก่อนเถอะ
อือ
บ
มากินกระป๋องกระแก้วอย่าไปกินเด้อ
มันบ่แซ่บบ่
บอกเอ้ยมันยังว่ามันเหลือ
ป้าเดี๋ยวมึงในอุโตอุเต้นอยู่
<laughs>
ไปทายไปทายทั้งอันนี้มันเด้อ ป้าจิ อี พี่น้อง
เกิดนี่
อะเคยใหญ่เลย เอาบ่เลย เอาโอ้ยอ้วนดีพี่แน่
อ้วนอ้วนนี่เหาะแม่
ผู้
ปัว
ป้
อืม
มึงหาอ้วนปัว
า
จักสองหน่วยสามหน่วยก็พอแล้ว
นี่มาเกิดไง
อืม
อืม
มาปันกันเนี่ย
อืมครับ
ฟังกันเนี่ย
ให้ได้มาอีกได้ปุ๋ย
อุ้ยมาด้วย
อย่างเนี้ย
ใหญ่พูด
เอาไว้ให้แก้วมันงง
อืม
หน่วยหนึ่งแล้วอะ
อย่าเหยียบปั๊บ
หน่วยหนึ่งกับเลือดเลยค่ะวะเนาะ
โอ้ยแค่ไม่ทำผิด
เอ
โอ้ย
อ
ฮะ
ทำไมมันขึ้นเดียวมันกับควายบุเบิด
เออ
แล้วทำไมมันเน่า
พอมันแก่อันไหนบอก
ในมันก็คือในมะเขือธรรมดาเฮานี้
อืม
คุณ
พอ
ไม่ยังไม่ยัง
อ๋อตุ้งโดนมา
เชลวิตปวด
พูดเลย
ปวดเด้อ
ดังสุดข้างในก็มี
คือข้างในหน่วยอ่ะ
ไหนไหนนี่
อืมเออ
ทับดิ ไป
ไหม
นี่ เอา
คนก่อน
พอแล้ว ได้มัน ใหญ่ๆ นัก
เงินจ้องหน่อยก็กินบ่เบิด
โอ้ยสองหน่วยก็ได้บักหลายๆ
ว่ามันสิอยู่ของหางมันเจ็บ มันสิได้เผื่อจักน้อยบักเทิงไง
สะออนนี่แล้ว วะ
หือ
มาหน่อยฮะเด่น
เบิ่งอะจะคือมันบ่มีนี่แต่ซองเบิ่งแค่นี้พี่น้อง บนต้นอินเต้นอยู่พุ
อิเต้อิเต้
ก็จังไรแล้วเก็บอยู่เอาเก็บ
โอ้ยแต่หน่วยบอกโมหน่วยนี่ใหญ่สุดเนาะ
อือ
ว่าอย่างไรอย่าง
ถ้าสิเบ็ดเอาไปจาน
อืม
ว้าเอาไว้ให้แก้ว
โอ้ยถ้าว่ายอถ้าว่ายอ
อ๋อ
อืมกะเพราแล้วก็มีเลยนะอยากกินผัดกะเพรานี่
ใช่
เอาละมั้ย
ผัดกะเพรามะเขือนี่
บ่แล้วกะพัดอันนี้
<laughs> โอ้เราปลูกไว้ทางนั้น
น่าบอกเก็บเลย
โอ้ยเราก็สิกินได้ได้สักสามสี่หน่วยแล้วก็โอ้ย
พอแล้วพอแล้วเอาไว้ให้มันใหญ่นะมันเป็นตลอดเลยมันเป็น
คนแล้วเขาขับผู้อยู่เขาจ้างอยู่
นี่ใบอันนี้มันมันมันสิกินนี่ดีด มีดาวมันมีอันมีหาน
เป็นหยังเดะปกติ
เด็กบอมที่ อ่ะอ่ะ อย่าพักไว้เถาด้วยร้อย
มาเบิ่งมะเขือพี่น้องเอ้ย พามาดูมะเขือใหญ่
เกลือเพิ่นมา
มาเป็นมะเขือให้
มีแต่ห้ากระเป็น อืม ผักกาดเพิ่นนะงามอันนี้ใช่ไหม โอ้ไปแล้วกูมันก็มันเกาะไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
อุ้ยอุ้ย
เจ๊ก็ดียุดอย่า
เสียดายผักบุ้งเนี่ยเนาะ
มาหน่อยได้เลย
งัวกินเบิด
มันไง
บ่ได้มันก็เป็นงามคือเก่า ด้ามมันนุ่มดิ
ไปเบิ่งมะขามสุกปะ
โอ้ยเรียกปากกูเลยแล้ว
อย่าอุ้มมันมัดสิกินน่ะ
เอาไม่ต่อยกันเนอะอันนี้
พี่น้อง
ให้ไปหาผักป้าเชิญนำ
จะเชิญนำ
มากินนมลูก
มาเชิญ
มากินนมแม่มาเนาะ
มีแต่หน่วยง่ายอยู่ปะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ใช่
แม่กินนมลูก
ว้าวนี่ได้เพิ่งเคยเห็น เบิ่งนะ ถูก ต้นอินเจนอยู่เนี่ยเนยถือดู
อืม
เคยใหญ่นี่
จะได้
เอาเนยถือเอา
ชอบหมากเลย
เอายกให้ปลาลุงเบิ่งดู
นะ ปิดมาข้างพี่ อ่ะยกมาข้างพี่
อ่าปลาลุงเบิ่งเด้อบักเขือใหญ่นี่
อื
เกิดมาก็
คนกันถือ
ม
เพิ่งเคยเห็น
สามหมาคนได้คน
เบอร์เนกสามหมากผู้
ปลาอันหน่วยหนึ่งนี่พ่อพ่อกินเลยเฮานะ
มาใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
เอาไงสองอย่างเหรอใส่ด้วย
อืม
มาใช้เบิ้งฮะกูสิแบ่งหาเสื้อไง
อ่ะแบ่งแบ่งถึงแม่แบ่งปันกันเนาะ ปันกันกิน
โอ้ยเงิน
เนี่ยหน่วยเดียวก็กินคาบหนึ่งยังบ่เบิด
ตักเอาเลย
เหลือแค่ทำไงจอดลงเขาซื้อรถใหม่ว่าเขาเนี่ย
อืม
รถคันหนึ่งรถนิ้วรถคันหนึ่งเขาไอ้แม่รถคันหนึ่งเขาไม่ได้เลย
เอาเลยเอาเลย
เออมันจะหน่อย
สี่หาหน่วย เอาไปอีก
เอาหน่อยเขาเนี่ยเนี่ยมันก็มันมัน มันยังโอ้ยว่าอยู่
หวานขนาดนี้คือเนียนหมักแปบนี่
อืม
เออเป็นจักทรงออกแปบแต่ว่ามันบ่มีกลิ่นแปบซื่อ
เออขนาดฉันคือเอง
คือ
บริชีหน่วยนี่หาหาหน่วย
หาเด่นสูงเลยจ้ะ
เอากล้วยใส่เอากล้วย
เรียกกล้วยใส่ถุงไม่นั่นเลย เออ มาเอาเสือเพิ่นช้องเถื่อแล้วก็ก็บอกอันอันนี้เลย
ๆอืม
คืออะไรเนาะ
อืม
แม่มันกินนมหนูหนูมันกินนม หน่อยแม่มันกินนม
บักกล้วยจักวีก็
ลูกมันกินนม
อืม
ไว้ซื้ออันมาซื้อผู้แล้วค่าบักกล้วย
เอาให้กูเอาแล้วกูเบิ่งเงิน
อ่ะ
เออ
เออเขาก็ได้ซื้อมาซื้อนะฮะหาน่ะ
เดี๋ยวฟังเบิ่ง
ทำเบิ่งกันเด้อ
งานงานงัวมาเลยนี่
ก็ไปไหน
เรียน
ข้าแขก
อ่ะย่างไปเบิ่งมะขามปะ
ข้าแขก
อืมเขาเก็บเมื่อไร
หานี่
เอา มาเบิ่งมะขามต่อพี่น้อง มะขามหวานหวานหวานเลยตัวนี้นะ เออสั้นลงบนมันโต๊ะโคบโคกวะ
คุณเขาหมู หาไม้ก้องไงก้องงัวมาก็ปิดเอา
อืม อ่าเพื่อนน้องหลีพี่น้องเอ้ย
ไม่ก้อ
น้องหลีเพิ่นก็นอนกับยายเพิ่นนี่แหละสองคนมื้อนี้บ่ให้ออกนอนนา ให้นอนนำแม่ยายหลายๆคนก็บอกว่า เพิ่นก็มีเฮือนลูกสาวแท้ๆเพิ่นดอกข้างๆได้เห็นบ่พี่น้องนี่ถัดไปนี่ก็แม่นเฮือนสาวนางติดๆกันอยู่ ลูกสาวแท้ๆของเพิ่น ก็นอนใกล้ๆกันนี่แหละนี่ ใกล้ๆติดกันนี่บ่น้องหลีเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละเฮือนหลังนี่แหละ ลูกสาวแท้ๆเพิ่นก็นอนในนี้ แล้วน้องหลีออกนอนนาเพิ่นก็
นี่จะเก็บให้อีกที
เออ แม่ใหญ่เขาขอทงยางแม่ใหญ่
เบิ้งมันยัง
<laughs> วิจาขอทงยาง ขามหวานพี่น้องหวานจนบ่มีทีติเลยบักขามต้นนี้นะ แซ่บแห้ง
เป็นเป็นวัดเผื่อพี่น้องเอ้ย
หวานจน หมดเป็นลมเลย
หมดขึ้นใต้ข้าว
แล้วประกวยซีวี จังหน่อยกับพาน้อง
ฮะของของของยางของน้อย
น้อง
เลยนะโอ้โหเอาของใหญ่นะ
น้องเนยกลับบ้านหืม
ห้ามของใหญ่เลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเนยนี่มานี่นี่ พูนทงพูน ไปทุ่งยางผมมีไงเพิ่นเก็บไว้ เบิ้งเบิ้งไม่น่าเอาใหายมา
รถบ่ายสองรถไอ้ตาบ่ายสอง
อืม ชันลง
ขันมาบ่ลงก็ขันมาบ่ไง
จากมีอันใหม่ใส่เกี่ยวแล้วก็ก็ดึงดึงเอานั่นนะ
ขันมันห้ามหอย
วันนี้น้องเนยเก็บขามหวาน
มาเอา
ตกลงมาได้ถูกนี่แต่หมากหวาน
ใส่ถุงเยอะ
แป้งก็ได้หลาย
นี่พี่น้อง ขามหวาน
เป็นใจพอ
เนยหวานบ่เนย
หวาน
หวานดีได้หวานบ่
หวานห้าทอง
หวานจนบ่มีทิฏฐิเลย
แต่โอ้ยแต่คนขึ้นมันบ่หวานนำ
คนขึ้นบ่แดงหุ่มบ่ ลงลงซะ
มันจักหน่อยเลย
โอ้ ที่ขึ้นไปเบิ่งที่นอนเพิ่นน่ะ
อ่ะบอกให้ไปซื้อเขาเออให้แม่ไปซื้อเขา
เอา พออีกแล้ว
พุ่นเพิ่นก็ได้บักขามใส่ถุงหน่อยเพิ่น มาหน่อยนะเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย ไหนผู้
เอาขึ้นมาค้าง
โอ้ ย
มีแต่ต้นอ้วน
ลายจะบอก
อืม
มันวนเขา
บ้านน้องลีดเพิ่นก็บ่มีทีวีดอก
โอ้ย
คำมากก็ไปเบิ่งเฮือนหมู่
เอ้ยเอ้ย
อันนี้
ไม่บอก
หลายๆคนก็คอมเมนต์มาถามน้องลีดมีทีวีเบิ่งบ่ บ่มีมีตู้เย็นอยู่เหรอ บ่มีเนาะ ป้าเอาก็จักหน่อยสิได้เดินทางกลับบ้าน
ก็ดีจะออกน้ำเยอะ
รีบนอนนำแม่ใหญ่ลูกให้เอารีบนอนนำแม่ใหญ่ซะ
ถ้าจะออกน้ำ
หืม
ก็ดีบอกให้นอนน้ำ
อืมเอารีบมานอนนำ
ก็ดีแม่นอนมันเด้อ
<laughs> ลงมาลงมาสิตกอ่ะลูก
อาชินอนน้ำบดีนะ
ฮะ
อาชินอนน้ำบดี
ไปนอนนำบ่ดี อืม
นอนที่จะออกมาเยอะ
อืม มาจ้างกันเท่าอาทิตย์อีกแล้วอีนายหน่อยนี่
ตะลงต้นมะขามไปหน่อยหมดหลายๆซะ โพดโพ
มากินแม่อันหนึ่ง
แล้ว
ได้เดินทางกลับแล้วขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรที่เข้า
กลับแล้วไปหน่อยค่ำแล้ว
สบายดีไหม
มาเบิ่งมาชม
สบายดีป่ะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
และ น้องเนย
หนัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องเนยสินอนน้องอลีตกลงกันแล้ว
สบายดีป่ะลุง
อืมมาหามาง้อเนาะ
อืม
ไม่ยายไม่
นอน
เขาเขา
ยายว่า
แหละ
เรียกพญา
นี่แมนไม่นอนเที่ยงหน้าเลยเนาะ
อะไรพี่น้องขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมลาแล้ว
สบายดี
บ๊ายบายเอาเล็ก